สวัสดีครับทุกคนวันนี้มากันแปลกนิดหนึ่งนะทุกคนนะวันนี้มาในเกมใหม่ซีรีส์ใหม่นะทุกคนเนาะซึ่งชื่อเกมว่า Grow A Garden นะทุกคน ตอนนี้เราอยากจะมาทำการเป็น farmer กันบ้างนะทุกคนเนาะ อี พี นี้เนาะก็เดี๋ยวซีรีส์นี้อาจจะยาวๆหรือยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนเนาะตอนนี้เห็นในช่อง YouTube มีอ่ามีคนทำกันเยอะมากนะทุกคนสนุกสนุกมากเลยนะตอนนี้พี่กำลังติดเกมนี้แล้วนะทุกคนก็เลยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาเล่นกันก่อนเลยนะทุกคน อันนี้เป็น account ใหม่นะทุกผู้ชมเนาะตอนนี้นะพี่ได้ลองลองเล่นไปหลายวันแล้วเหมือนกันแหละก็เลยสร้าง account ใหม่มาลองกันเลยดีกว่าทุกคนก็มาเริ่มไปด้วยกันนะทุกคนถ้าใครเข้าเพิ่งจะเข้ามาดูก็รบกวนกดไลค์ให้พี่หน่อยนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแบบสายฟรีนะทุกคนนะณณตอนนี้นะทุกคนนะเป็นสายฟรีไปก่อนนะทุกคนไปก่อนอื่นนะก่อนทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมตอนนี้เป็นฟาร์มของเราทุกคนโล่งแล้วทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้โล่งมากเลยนะก็ตอนนี้เรามีเหรียญประมาณยี่สิบเหรียญอ่ะเดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปซื้อก่อนอ้อยตอนนี้เราใช้ตัวละครเป็นหุ่นยนต์นะทุกคนนะวันนี้นะโอ้โหทุกคนดูแปลงผักของเขาสิอลังการมากเลย ตอนนี้นะเขาสอนให้เราวิ่งมาซื้อของตรงนี้นะทุกคนเอาไปปลูกนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตอนนี้เราจะซื้ออะไรได้บ้างอ่าแครอท แครอทได้อย่างเดียวทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราซื้อแครอทก่อนดีกว่าสองเม็ดอ่าสองผลสองผลอะไรนี่แหละสองเม็ดแล้วเรียกสองเม็ดน่าจะง่ายกว่านะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราจะลองลองโอ้โหเขามีเงินกันเยอะมากเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปลูกแครอทกันก่อนดีกว่านะอ่าเขาให้มาปลูกตรงนี้นะทุกคนจริงๆแล้วเราก็ปลูกตรงไหนเลยก็ได้นะอ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเคปลูกแครอทไปก่อนสองอัน เก็บตังค์เพิ่มเก็บตังค์เพิ่ม เราจะทำอะไรไม่ได้นะรอโตไอ้พวกนี้มันโตไวนะทุกคนนะอ่ะเรียบร้อยเก็บได้แล้วกด E เพื่อการเก็บแล้วก็วิ่งกลับไปขายโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกันวันนี้ อี พี แรกเราจะเก็บเงินได้กี่บาทนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนนี้แครอทเราได้มาสองหัวเขาบอกว่าให้วิ่งมาตรงคนนี้คนที่ขายอ่ารับซื้อของตรงนี้อ่าเอา โอเคเอาขายทั้งหมดเลยในกระเป๋าอุ้ยกำไรกำไรสี่สิบเหรียญกำไรกำไรโอเคตอนนี้ซื้อมาอีกอีกหน่อยซื้อมาอีกหน่อย โอเคซื้อแค่ได้แค่นี้ยังซื้ออะไรมากไม่ได้นะทุกคนตอนนี้นะจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเราเงินพอเราค่อยๆไปซื้ออย่างอื่นนะตอนนี้แต่ระหว่างนี้เราขอเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะทุกคนเนาะมาลองกันก่อนมาลองกันก่อนแล้วก็อย่างอื่นก็คือก่อนอื่นเดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะทุกคนนะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ก็ลงวันศุกร์นะทุกคนเนาะก็เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้จะมี live stream เกมนี้ด้วยนะทุกคนสลับกับเกม ARK ไปก่อนนะช่วงนี้นะอ่าอีกหนึ่งอย่างก็คือเกมอ่า Minecraft ตอนนี้ยังหา mod ดีๆไม่เจอทุกคนต้องแจ้งกันก่อนเดี๋ยวจะแจ้งในในอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะว่า mod One Piece ที่เราสัญญาจะเล่นกันน่ะมันยังไม่เจอ mod ดีๆที่จะลงเล่นแล้วมันมีคอนเทนต์ยาวๆนะทุกคนนะบาง mod มันก็ bug บาง mod มันก็ crash ก็เลยทุกคนก็เลยมาทำเกมนี้รอไปพังๆนะแต่เกม Minecraft ก็ยังเล่นอยู่นะทุกคนเพราะว่าเราก็ยังเล่นเซิร์ฟออนไลน์อยู่นะทุกคน มาตอนนี้ในช่องเราก็จะมีสามเกมมีเกมนี้มาด้วยนะทุกคนเนาะมาเดี๋ยวเราลองมามาขายรอบสองรอบสองเท่าไหร่ เอ้ยได้เป็นร้อยเลยนะโอเคได้เป็นร้อยเลยมาตอนนี้เราเดี๋ยวเอาเอาสตรอเบอรี่ดีไหมเอาสตรอเบอรี่ไปสักหนึ่งเม็ดแล้วก็อันนี้เอาที่เหลืออันนี้ไปเพราะว่ามันจะได้เก็บได้เรื่อยๆไงยังจำไม่ได้เหมือนกันว่าสตรอเบอรี่นี่มันปลูกนานหรือเปล่าทุกคนจริงๆแล้วเรากดตรงนี้ก็ได้ทุกคนกดตรง garden เราเนี่ยไม่ต้องเดินไปเดินมานะทุกคนถ้าใครเล่นนะอ่าเดี๋ยวเราปลูกแถวๆนี้ละก่อน ปั๊บสตรอเบอรี่แล้วก็แครอทไปอีกหนึ่ง สอง สามสี่โอเค อ่าสตรอเบอรี่น่าจะใช้เวลาโตนิดนึงนะแต่แครอทนี่ไวมากนะทุกคนจริงๆแล้วปลูกแครอทอย่างเดียวก็ได้นะจริงๆแล้วเพราะว่าแครอทอ่ะมันไอ้นี่ไงมันเก็บผลผลิตไวไปเดี๋ยวเราไปขายกันต่อกดตรงนี้เลยก็ได้ไม่ต้องเดินไปนะทุกคนกดด้านบนได้เลยโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆขายไปเรื่อยๆนะวันนี้วันนี้ขอให้สักได้สักหมื่นถึงจะถึงเปล่าวะทุกคน <laughs> เออไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าหมื่นไม่หรือไงไม่รู้ว่าโอ้ยแครอทหมดสต็อกแล้วว่ะทุกคนเอาอันนี้ไปด้วยอ่ะเดี๋ยวมันกี่เอาสองนาทีถึงจะรีเลยว่ะทุกคนเฮ้ยเอางั้นเอาอันนี้ไปก่อนงั้นเอาสตรอเบอรี่ไปปลูกรอเป็นพางๆก่อนนะปั๊บเรียบร้อยกลับไป garden ปั๊บ warp มาเลยตรงนี้เห็นปะมันก็พอได้อยู่นะทุกคนนะแต่ว่าสตรอเบอรี่อย่างว่าแหละมันปลูกช้านิดนึงว่าเราเนี่ยเราไม่มีอะไรเลยนะทุกคน เนี่ยต้องรอทำการขึ้นนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้นานนะทุกคนเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละเราไม่มีอ่าเราไม่มีพวกรดน้ำเราไม่มีอะไรเลยทุกคนนะแต่ก่อนที่เราจะรอผลไม้กันทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะอ่าร้านตรงเนี้ยอ่าร้าน seed ร้านขายเมล็ดพันธุ์ตรงเนี้ยนะทุกคนมันจะทำการรีทุกๆสี่นาทีนะทุกคนนะตรงนี้นะแล้วก็อันนี้ขายได้ตลอดส่วนอันนี้ตรงกลางที่เป็นอีเวนต์นะตัวนี้จะเป็นฟาร์มคนอื่นเราก็เล่นออนไลน์นะทุกคนเนาะก็จะมีของคนอื่นเข้ามารวมกันด้วยประมาณอ่าหนึ่งห้องก็จะมาได้ประมาณหกคนนะทุกคนเนาะตอนนี้อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของน้ำผึ้งนะทุกคนนะอ่าอันนี้เป็นของน้ำผึ้งสามารถมากดดูแล้วแลกของได้นะทุกคนนะแต่ว่าเราเราจะต้องเอาผลไม้ที่ติดสถานะน้ำผึ้งมาให้เขาตรงนี้ให้ครบสิบกิโลแล้วจะทำการปั่นน้ำผึ้งให้เราสิบถังในใช้เวลาสามนาทีนะทุกคนตอนประมาณนี้นะทุกคนนะส่วนที่เหลือก็ตอนนี้อ่าตรงนี้น่าจะยังไม่ไม่เปิดนะทุกคนนะตรงนี้อาจจะเป็นเพราะพี่เลเวลยังน้อยเกินไปนะยังไม่เปิดตรงนี้ไม่เปิดโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนตอนนี้เป้าหมายของเรา อี พี นี้ก็คือทำการปลูกผักไปก่อนเก็บเงินนะจะได้สักหมื่นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยทุกคนมาดูกันก่อนนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยมีต้นต้นมันมีหลายไซส์หลายขนาดด้วยนะทุกคนถ้าเกิดปลูกแล้วรดน้ำอาจจะได้โอกาสได้ต้นใหญ่นะทุกคนนะตอนนี้ได้สตรอเบอรี่เก็บได้ยังเดี๋ยวขอดูนิดนึงอ๋อผลยังไม่ใหญ่เต็มที่นะทุกคนอ่าโอเค รอให้ผลสุกก่อนนะมีปลูกแล้วมีโอกาสได้เป็น rainbow เอยได้เป็นอ่าได้เป็นโกเอยแล้วก็เป็นลูกธรรมดาอย่างนี้ด้วยนะทุกคนนะอ๋อนี่ไงลูกเขาก็ใหญ่อยู่แต่ว่ามันยังออกไม่เต็มที่นะทุกคนก็รอไปก่อนรอไปก่อน ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปดู seed กันต่อดีกว่านะทุกคนนี่เขาทำการ reset มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาแครอทมาปั๊มเงินก่อนดีกว่าอย่างอื่นก็มีนะเนี่ยเห็นป่ะมีเยอะเลยเนี่ยมันนี่เยอะเลยแต่ว่าอย่างที่บอกเรายังไปกันไม่ถึงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะทุกคนตอนนี้เราจะปั๊มแครอทไปรัวๆก่อนดีกว่าทุกคนระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวเราไป garden เราก่อนไอ้พวกนี้มันเปิดมันโตช้าใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะปั๊มไอ้นี่ไปก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่เอาเป็นไปเอาเป็นเอาเงินเร็วๆไงทุกคนอันนี้เก็บได้ยังเฮ้ยเก็บได้แล้วนี่อาจจะเก็บได้ลูกเดียวโอเคเดี๋ยวเราค่อยเอาไปขายแล้วก็ที่เหลือก็มันได้กี่ลูกอ๋อได้อีกลูกหนึ่ง อ่านี่ไงค่อยๆโตเรื่อยๆนะทุกคนค่อยๆโตเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเป็นไอ้นี่ละอ่าเป็นชาวนาเป็น farmer แล้วทุกคนไปขายกันต่อทุกคนปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊บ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 มากดไปเลยขายรอบเดียวพอปั๊บอุ้ยได้มาเป็นร้อยอยู่แต่สตรอเบอรี่มันเก็บได้เรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่ามันไม่เหมือนแครอทไงเราตอนนี้เราเอาเน้นเอาแครอทอย่างเดียวก่อน ไปกลับสวนแครอทอย่างเดียวแครอทอย่างเดียวแครอทมันวันใดโอ้ยนี่ไงฟ้าผ่าอ่าในเกมนี้มันจะมีสถานะสภาพอากาศด้วยนะทุกคนถ้าสภาพอากาศติดฟ้าผ่าติดนู่นนี่นั่นติดฝนตกติดแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้อ่าเขาเรียกอะไรผลไม้เราติดเอฟเฟกต์แล้วขายได้ราคาสูงขึ้นนะทุกคนนะมันจะเป็นแบบนี้ด้วยนะทุกคนอ่าขอให้ได้ฟ้าผ่าสักลูกเถอะนะจะได้รวยๆอุ้ยโอ้โหไผ่ผ่านอกทำไมเล่าปะโถเอ้ย เฮ้ยมาผ่าข้างในดิหนูเอาไม่เป็นไรเราเก็บไปก่อนเดี๋ยวเรามาปลูกใหม่เดี๋ยวเรามาปลูกใหม่เอาเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนรีบรีบรีบทำเวลาไงทุกคนตอนนี้เงินเท่าไหร่ยังไม่รู้นะจบ อี พี นี้ได้สักหมื่นหนึ่งถึงไปอย่างที่บอกอ่ะขอสักหมื่นอุ้ยสี่ร้อยเอ้าน้องๆได้สี่ร้อยนะนะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอเคหมดแล้วเอาสตรอเบอรี่ไปอีกสักสามต้นอ่าสามต้นประมาณนี้กลับสวนปลูกสตรอเบอรี่กันก่อนดีกว่าเราจะปลูกเว้นระยะนิดนึงเผื่อบางต้นมันต้นใหญ่ไงเว้นระยะนิดนึงปลูกให้สวยๆปลูกสวยๆนี่ตรงนี้อย่างนี้แครอทมีกี่ลูกกี่หัวกี่หัวแครอทมีสองหกหัวหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกโอเคได้สถานะไหมเฮ้ยยังไม่ติดว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่สตรอเบอรี่มันออกเรื่อยๆเราเก็บของขายได้เรื่อยๆโอเคแครอทไปแครอทหมดแล้วยังแครอทหมดแล้วเอ้ยบ้าเอ้ยอ่ะไม่เป็นไรเอาไปเรื่อยๆนะทุกคนยาวๆกันไปซีรีส์นี้คิดว่าน่าจะยาวนะเล่นไปอุ้ยสองร้อยอยู่นะตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ่าสตรอเบอรี่มันก็ยังได้นะเอาไปอีกสองหัวอะ เฮ้ยสี่ร้อยโอ้โหบลูเบอรี่ลืมดูราคา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยลืมดูนะทุกคนเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่เอาสตรอเบอรี่มาก่อนดีกว่าเอาสตรอเบอรี่ขออีกหน่อยขออีกสองขออีกสองอันเออนี่ไงเฮ้ยแต่เราก็ได้บลูเบอรี่แล้วนี่หว่าทุกคนเก็บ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 ไปขายไปขายไปขายเออนี่ไงได้บลูเบอรี่ไปดูเบอรี่ไป sell ไป sell ไป sell ไปขายสักหน่อยขายสักนิดนึงเท่าไหร่ละ ได้ไหมเท่าไหร่ เอ้ยเก้าสิบเก้าพอดีเลยได้บลูเบอรี่หนึ่งต้นมะเขือเทศเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปั๊บบลูเบอรี่ไปปลูกต่อไปปลูกต่อเราจะไปกันเร็วๆเราจะปลูกแยกๆกันไปก่อนช่วงนี้เรามีพื้นที่เยอะนะปลูกตรงนี้นี่เก็บสตรอเบอรี่ไปด้วยอุ้ยอุ้ยต้นเบลอเลยทุกคนอุ้ยต้นใหญ่ต้นใหญ่หรือมันพุ่มใหญ่อยู่แล้ววะทุกคนไอ้ต้นเนี้ย เออว่ะไม่รู้ว่ะเอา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 ไปขายไปขายเอาแล้วเอาแล้วชาวสวนโนหนึ่งหรือเปล่า <laughs> เอ่อร้อยกว่ารียังรียังรียังยังไม่รีนะทุกคนเดี๋ยวเรารอซื้อแครอทดีกว่าทุกคนเพราะว่าไอ้พวกนี้ยังไม่ซื้อนะมันเป็นอ่าตังยังไม่ถึงปากลับไปที่บ้านโอ้โหไม่ไม่มีฟ้าพงฟ้าผ่ามาเลยเหรอทุกคนโอ้อะไรวะโอ้ยเฮ้ยเรามาปลูกติดกันเกินไปปะวะทุกคนไอ้ต้นเนี้ยโอ้โหต้นมันใหญ่ซะด้วยสิ เออไม่ฟ้าไม่ผ่านเอาเงินอ้าวอากาศหายไปแล้ว โอ้ย ระหว่างนี้ก็เก็บสตรอเบอรี่ยาวๆไปทุกคน ขายไปหกอ้าร้อยร้อยกว่าร้อยหกสิบเจ็ดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อต่อโอ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้ยอย่างนี่ว่าอีกสี่สิบวิ ไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อ ระหว่างนี้ก็เก็บไป เก็บไป เก็บไป ไอ้นี่มันก็คือยิ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มันอ่าเขาเรียกอะไร ระดับสูงขึ้นมันก็จะใช้เวลาในการเจริญเติบโตนานกว่าจะโตนะทุกคนนะกว่าจะได้เก็บนะแต่พวกแครอทกับสตรอเบอรี่มันใช้ได้อยู่นะ มันแป๊บเดียว มันเป็นเริ่มต้นเริ่มแรกเป็นการปั๊มเงินไงก็ทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยขยับอย่างที่บอก อ่า เออได้มาอีกร้อยเจ็ดสิบอุ้ยได้ห้าร้อยแต่ยังไม่ถึงแปดร้อยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออมันมีของแจกหนึ่งร้อยเหรียญนี่นา เออนี่ไง ทุกคนลืมไปเลยหกร้อยแล้ว แต่เรายังไม่ได้ไอ้นี่นะ เรายังซื้อมะเขือเทศไม่ได้เฮ้ยเราซื้อแครอทเราซื้อแครอทแครอทแครอทมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงแครอทโอ้โหเอาไปเลย กี่อันกี่อัน ขอให้ได้สูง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 เออ หมดแล้วทุกคนกลับบ้านกลับบ้าน มาเรามาทำการปลูกกันต่อดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆอย่างที่บอกนะ ปลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ปลูกไปเรื่อยสองสิบสามสิบสี่อุ้ยได้หัวใหญ่หลายหัวเลยนะนั่นทุกคน นี่ไงกดไปมั่วๆไปก่อนเดี๋ยวเราก็เก็บแป๊บเดียวไม่ต้องเรียงอะไรมากนะทุกคน ระหว่างนี้ก็เอาสตรอเบอรี่ไปด้วยสตรอเบอรี่ไปขาย เออสตรอเบอรี่ไปขายที่ลูก เออ นี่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 เก็บไปเก็บไปเก็บไปบลูเบอรี่ออกยัง เหมือนจะไม่ได้ออกนะทุกคนนะไปไม่เป็นไร อย่างอื่นก็ไม่ว่ากัน เออ นี่นี่นี่มานี่มานี่มาเออไปขายไปขายไปขายปั๊บ warp มาเลยไม่ต้องเดินให้มันเมื่อยตุ้ม นี่ไง เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อุ้ยหนึ่งพันทุกคนหนึ่งพันนี่เขามีอะไรกันเนี่ยเขาอุ้ยเขาได้ต้นไผ่สีเหลืองเหลืองแสงนะทุกคนนะอ๋อคนถอดเสื้อมายืนขอไอ้นี่คนคนนี้อยู่นะเราไม่ขอเราเล่นเองดีกว่าทุกคนเราจะไม่เป็นคนขอ <laughs> อายเขานะทุกคนนะเราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยวอ๋อแบมบูโอ้โหเสียดายต้นนี้ราคาแพงนะทุกคนแต่ตอนนี้เรายังไม่ซื้อเรายังไม่ซื้อเรายังไม่มีปัญญาซื้อเราจะซื้อมะเขือเทศดีไหมทุกคนขอสักต้นหนึ่งขอสักต้นหนึ่งดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราซื้ออ่าสตรอเบอรี่ไปด้วยสตรอเบอรี่ไปสักสองสามต้นอ่าไอ้พวกนี้พวกนี้ก็ใช้ได้นะทุกคนสตรอเบอรี่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็โอเคนะแล้วปลูกมะเขือเทศก่อนปลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้เออนี่แล้วก็สตรอเบอรี่มาปั๊มเพิ่มเว้ยยังไงได้สตรอเบอรี่ทองกับสตรอเบอรี่ยักษ์เอาทุกคนเอาละเอาละเหมือนคนมันจะมีดวงอะนะสตรอเบอรี่ยักษ์เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเรียบร้อยได้สตรอเบอรี่ทองเป็นไงเป็นไงเป็นไงไอ้นี่ยังไม่ออกลูกเลยว่ะทุกคนออกนานโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บไปก่อน ชาวสวนชาวไร่ชาวนาเป็นไงทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวไปดูสตรอเบอรี่ทองกันดีกว่าทุกคนไหนดูซิโกสตรอเบอรี่ขอเช็คราคาก่อนจะขายนะทุกคนอ่า how much is this worth อันนี้เป็นราคาเท่าไหร่เหรออุ้ยอันเดียวสองร้อยได้อยู่นะได้อยู่นะแล้วก็สตรอเบอรี่ใหญ่ตะกี้นี้อ่าไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะอยู่ในกระเป๋าเราแน่เลยทุกคนเฮ้ยอันไหนวะทุกคนนี่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่อันนี้อันนี้อันนี้เออที่เราเก็บมาลุงลุงอันนี้ลูกเท่าไหร่ลุง เท่าไหร่เท่าไหร่เฮ้ยร้อยกว่าอยู่นะแต่ทองแพงสุดนะทุกคนเราขายไปเลยเรียบร้อยเลย ปั๊บห้าร้อยขึ้นมาหนึ่งพันอีกแล้วมาตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้ออะไรหรือเปล่าตอนนี้ทุกคนเราไอ้บลูเบอรี่ไม่ซื้อแล้วนะทุกคนเราไปเก็บผลผลิตที่เราพอจะมีนั่นแหละดีแล้วแหละอ่าอย่างที่บอกเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อจริงๆแล้วอยากจะกระโดดข้ามไปซื้อไอ้นี่เลยก็ได้นะไอ้พวกนี้มันก็ดีนะทุกคนเนี่ยไอ้พวกนี้ไอ้นี่ไอ้นี่อย่าไปปลูกนะทุกคนนี้ปลูกนานมากที่เล่นมาหลังไม่ที่ไปศึกษามาอันนี้ปลูกเป็นโอ้โหหลายชั่วโมงมากเลยทุกคนกว่าจะโตนะอันนี้ก็ดีอันนี้เก็บครั้งเดียวนี่ก็ดีนะทุกคนแต่เราจริงๆแล้วถ้าเราข้ามไปได้เราก็ข้ามไปเลยเนี่ยแพงมากนะระดับเริ่มแรกเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะไปศึกอย่างที่บอกพี่ไปศึกษามานิดๆหน่อยๆแล้วทุกคนก็อาจจะไม่ได้เล่นแบบว่างงๆมั่วๆไปนะทุกคนเพราะว่าไปศึกษาน้องๆที่ติดตามช่องเราก็จะรู้ว่าพี่เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วตอนนี้ก็เลยมาทำซีรีส์ไงทุกคนเลยมาเล่นใหม่เผื่อว่าน้องๆเพิ่งจะมาติดตามก็จะได้เล่นตามไปด้วยกันนะทุกคนสนุกสนุกนะขำๆตัวไอ้คราวนี้ ไอ ดี นี้ตอนนี้ตอนนะตอนนี้จะเน้นเป็นสายฟรีไปก่อนนะทุกคนนะตอนนี้เพราะว่าไอ้ costume นี่ที่ใส่มานี้ก็เป็นอ่าไปเอาในเขาแจกฟรีมานะทุกคนมันมีของฟรีอยู่เนาะทุกคนเนาะอ่าตอนนี้เอออย่าเรายังไม่ซื้อเนาะเราไม่ซื้อเราไม่ซื้อเราจะไปดูเราลืมไปมาเดี๋ยวเราก็มาเก็บผลผลิตของเราเรื่อยๆอ่าสตรอเบอรี่ยังไม่ออกเอ้ยนี่ไงได้สตรอเบอรี่ทองอีกหนึ่งลูกนี่วิ่ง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 ไหนอะทุกคนไหนล่ะเห็นวิ่งวิ่งอะอ๋อนี่ไงลูกตรงนี้แต่ยังไม่โตเต็มที่เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วว่าแต่ไอ้ตรงนี้มันเปิดเลเวลเท่าไหร่อะทุกคนทำไมมันยังไม่ยอมเปิดอะไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยมีใครรู้ป่าววะทุกคนพี่ก็จำไม่ได้มันเปิดตอนไหนวะเพราะพี่เล่นไปแล้วมันก็มีอยู่แล้วนะอืมตอนนี้มันยังไม่มีมาเลยอะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ณจุดตอนนี้นั้นเรายังทำอะไรไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยมีอะไรซะด้วยสิ เนาะตอนนี้มีเงินพันกว่าเลยนะทุกคนจากเงินที่เขาให้มาสองร้อยอ่ะอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเอาไอ้นี่กันดีกว่าเราไปซื้อแครอทมาปลูกเพิ่มเราจะเอาแต่แครอทอย่างเดียวตอนนี้นะทุกคนแครอทอู้หูสิบเจ็ดหัวไม่เลยครับสิบเจ็ดหัวเรียบร้อยแน่นอนมาหมดบล็อกกลับบ้านปลูกแครอทยาวๆไปแครอทเดี๋ยวเราปลูกตรงนี้ดีกว่าทุกคนเอาฝั่งนี้ดีกว่าอาจะได้ไม่ต้องไปเกะกะตรงนู้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆกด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 มา เอาไปเอาไปมีโอกาสได้ทองมีโอกาสได้หัวใหญ่เออเฮ้อเรียบร้อยนี่ไงเรานี่มาขอเก็บสักหน่อยเลยนี่เฮ้ยเรียบร้อยดิแล้วไอ้ต้นไอ้ที่มันยังไม่อ๋อมันยังใหญ่ไม่เต็มที่ก็เลยเก็บไม่ได้อ๋อโอเคโอเคมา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  นี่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 เอาจุ๊บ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 เก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บดิเก็บดิเก็บดิ เป้าหมายของเราก็อย่างที่บอกนะทุกคนหนึ่งหมื่นทุกคนหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเออเออปลูกปลูกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเก็บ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 เอ้ยไปเอาแครอทด้วยสิเราไปกลัวอะไรล่ะนี่ไงแครอทเราปลูกใหม่ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวเราต้องรอเอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่ไม่รู้มันคืออะไรมันน่าจะได้อะไรไม่รู้อะ ผมก็ไม่เคยรู้นะมันเล่นแล้วมันเคยได้มาบ่อยแต่ไม่รู้มันคืออะไรมารอบนี้จะขายได้เท่าไหร่ขายหมดเลยนะทุกคน ไปเน้นๆพันเจ็ดโอ้โหสามพันเกือบซื้อมาต้นไผ่ได้แล้วหนึ่งต้นโอ้ยตายแล้วขอเวลาอีกนิดหนึ่งได้ไหมขอไปเก็บอีกสักหน่อยหนึ่งนะนี่ไงมาอีกแล้วมาอีกแล้วขออีกหน่อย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 อุ้ยจะได้ซื้อต้นไผ่ต้นแรกแล้วนะทุกคนเราจะข้ามไปเลยนะเราจะข้ามขั้นไปเลย ยังไม่ได้อีกอะยังไม่โตยังไม่โตไปขายก่อน จะขายก่อนมันขาดอีกประมาณหกเจ็ดร้อยอ่ะ นิดนึงนิดนึง สองร้อยว่ะอุ้ยทุกคนรอบนี้น่าจะไม่ทัน เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอุ้ยไอ้นี่มันเกิดช้านะโอ้โหมะเขือเทศเพิ่งจะมีหน่อขึ้นมาเออเออถ้าในเกมฝนตกมันอาจจะโตไวก็ได้นะทุกคนพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันดินะน่าจะเป็นแบบนั้นแหละระหว่างนี้เราก็รอเก็บกันไปก่อนเรื่อยๆทุกคนนะเล่นกันไปยาวๆทุกคน นี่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 เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนนี่นี่นี่ robot นักทำสวนนะทุกคนวันนี้นะเรามาเป็นแบบแนวโรบง robot เก็บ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 เอ้ยเมื่อกี้เก็บอะไรมาวะเอาไปขายก่อนเฮ้ยนี่อีกหัวหนึ่งหัวหนึ่งเอ้ยนี่ไงสองหัวไปไปขายไปขาย ไปเร็ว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 ไปกันแบบชิวๆเก็บสามร้อยโอ้โหขาดอีกร้อยกว่าพอมันทันปะวะเนี่ยเฮ้ยทันปะวะเดี๋ยวมันรีเฮ้ยอีกสองนาทีอาจจะทันก็ได้รีบกลับสวนเลยไปเก็บสตรอเบอรี่มาก่อนนี่ไงมันโตอีกแล้วมันโตไวบื้ยมันโตไวมากทุกคนมันโตไวมากนี่นี่นี่เก็บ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  เร็วเร็วเร็วปั๊ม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  ขายสิครับเร่งรีบรีบเร่งเร่งเวลามันมันมีค่า ขอหน่อยขอหน่อยเออเรียบร้อยได้ต้นไผ่ต้นแรกแล้วขอหน่อยสลุงลุงซื้อไผ่ต้นดิลุงเอาไปไหนวะเฮ้ย เอาไหนอะเฮ้ยหมดแล้วเหรอ เฮ้ยหรือว่าเมื่อกี้เราดูผิดวะทุกคนหรือมันรีโอ้โหพริกไม่มีปัญญาซื้อโอ้โห ทุกคนโอ้ยเม็ดละหนึ่งล้านไข่บ้าเอ้ย โอ้ยเอาพี่ไม่เป็นไรงั้นรอรอบหน้าทุกคนเอ้ยมันหายไปแล้วเหรอมันหมดเองได้เลยเหรอวะทุกคนหรือว่าคนแย่งกันซื้อหรือไงวะลืม ปกติแล้วมันไม่หมดนี่หว่าเอ้ยเวลามันยังไม่ถึงสี่นาทีเลยเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนขายไปเรื่อยๆทุกคนขายเรื่อยๆขายเรื่อยๆขายเรื่อยๆปั๊บขายไปอีกรอดีอีกรอบหนึ่งปั๊บมีไงไปสวนต่อเก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อนี่นี่นี่เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหสตรอเบอรี่มันปลูกทีเดียวมันได้ยาวเลยนะทุกคนบอกเลยของดีอ่ะรออีกแป๊บหนึ่งได้ยังได้ยังอันนี้เอาหน่อยหน่อยอุ้ยอุ้ยสตรอเบอรี่ยักษ์ทุกคนสตรอเบอรี่ยักษ์อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาอีกหน่อยเอาอีกลูกหนึ่งเอาอีกลูกหนึ่งไปขายไปขายมันรีหรือยังตลาดมันรียัง วิสี่พันสี่พันอะไรสี่พันอู้สี่พันเก้าเอาซี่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 ขอหน่อยขอหน่อยอู้ห้าสิบวิวะทุกคน ระหว่างรอไปกลับไปสวนเราจะไม่ให้มันเสียเวลาเปล่าโอ้โห เฮ้ยสตรอเบอรี่ยักษ์เฮ้ยสองลูก <laughs> รวย โอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โห หน้าตาดีอย่างอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคนต้องดวงดีด้วยนะ <laughs> เออเดี๋ยวเรามาเก็บที่เดียวดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันก่อนดีกว่าเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ทุกคนมันต้องอย่างนี้สวนเราอ่ะเอ้ยมันต้องค่อยๆเติบค่อยๆโต เฮ้ยสิบห้าวินี่นะเดี๋ยวเรารอสักสิบห้าวิทุกคนเราไปชมสวนชาวบ้านกันหน่อยดีกว่าอุ้ยสวนอันนี้ของใครอ่ะของลักกี้ลักกี้ดักเป็ดนำโชคเหรอเป็ดนำโชคอุ้ยพี่เป็ดนำโชคมีอะไรอ่ะอุ้ยผลไม้เรืองแสงมะเขือเทศบลูเบอร์รี่อู้ต้นไผ่เอ้ยเอ้ยต้นผลไม้ restock แล้วไปดูที่มันมีมันมีต้นไผ่มาขายปะทุกคนถ้าไม่มีก็ซวยไป อ่าขอดูหน่อยลุงลุงมีไผ่ขายไหมลุงลุงมีไผ่ขายไหมอ๋อโหรอบนี้ รอบนี้เหมือนไผ่จะไม่มาว่ะทุกคนเห็นบ้าของดีหายไปแล้ว โอ้โหซวยจังซวยจริงซวยจังนะ งั้นเอานี้มาปลูกต่อ สตรอเบอรี่ปลูกเยอะๆก็ดีนะจริงๆแล้วอะทำเงินไปก่อนเอาเอาสตรอเบอรี่ไปเพิ่มอ่าหมดสต็อกพอดีไปปลูกสตรอเบอรี่ไปก่อนระหว่างนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวอ้าวเมล็ดอยู่นี่เอ้าทำไมเมล็ดมันไม่มันไม่เข้าตัววะทุกคนเอ้ยมันไม่มันไม่อยู่ตรงนี้วะเอาไม่เป็นไรปล่อยมันเดี๋ยวเราปลูกสตรอเบอรี่ก่อนดีกว่าทุกคนสตรอเบอรี่ตรงนี้ปั๊บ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 จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องการเราขุดทิ้งได้นะทุกคนแต่ตอนนี้เราปลูกไปก่อนเพราะว่าเรายังเลเวลน้อยอยู่ไงอ่าแล้วก็มาทำการโอ้ยองุ่นพวงเบ้อเร่อเลยทุกคนโอ้โหทำไมเขาปลูกกันได้ลูกใหญ่จังวะ ปลูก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 ขอแครอทหัวใหญ่ๆหัวทองทองก็ได้ทุกคนมามาปลูกเฮ้ย เหมือนจะแครอททองว้ายแครอททอง ทุกคนได้แครอททองแล้วโว้ยทุกคนเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วชายคนนี้มันไม่ใช่ธรรมดานะครับทุกคนครับแครอททองเฮ้ยแครอททองสตรอเบอรี่ยักษ์เฮ้ยอันนี้ต้นสตรอเบอรี่เลยนะสาบาน <laughs> อู้ใหญ่เกินอุ้ยอุ้ยต้นนี้ต้นใหญ่ว่ะทุกคน เราจะรวยแล้วนะทุกคนนี่นี่ ขอเก็บหน่อยแล้วกัน ปั๊บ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 เดี๋ยวเราจะไปขายปั๊บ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  ปั๊บเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเก็บไอ้นี่กันไปด้วยนะทุกคนสตรอเบอรี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลองไปเช็คราคาดูนะทุกคนว่าสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ของเรามันเท่าไหร่นะตรงนี้นะจะมีสองขนาดทุกคนอย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะทุกคนแต่ตอนนี้ไอ้ลูกเนี้ยใหญ่มากเออเราจะไปเช็คขนาดและราคาของอ่าแครอทสีทองและสตรอเบอรี่ลูกยักษ์ใหญ่ของเรานะทุกคนอ่าบลูเบอรี่ก็มีเก็บมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะตอนนี้เก็บมาให้หมดเลยตอนนี้เดี๋ยวเรา warp ไปเลยปั๊บ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแครอททองของเราเท่าไหร่ปกติแล้วมันจะประมาณ สามถึงสี่สิบ นะทุกคนนะ แครอททองของเราอู้หูห้าร้อยทุกคนห้าร้อยเดี๋ยวจะดูสตรอเบอรี่ก่อนนะสตรอเบอรี่ผลใหญ่สุดรู้สึกว่าจะเป็นผลที่นี่ผลที่มีน้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโลอ่านี่สตรอเบอรี่ยักษ์นะทุกคนนะ หนึ่งจุดหก กิโลใช่ไหมเท่าไหร่เท่าไหร่ หนึ่งจุดหก กิโลนี่ใหญ่สุด อุ้ยสี่ร้อยทุกคนใช้ได้เลยใช้ได้เลยไปเดี๋ยวเราจะขายเลยทุกคนขายหมดเลยนะแต่ดูซิว่าจะได้ทักเท่าไหร่ ปั๊บ สามพันโอ้โหดอกเดียวดอกเดียวบอกเลยได้อย่างเยอะตอนนี้ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นไม่รู้แต่เราไอ้นี่ก่อนเฮ้ยแบมบูไม่มีว่ะทุกคนไอ้ต้นไผ่ที่เขาถือนะอยากได้ว่ะทุกคนเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีเดี๋ยวเราซื้อไอ้นี่ไปก่อนดีกว่าแครอทอย่างเดียวพอตอนนี้เพราะว่าสตรอเบอรี่ที่บ้านเรามันเยอะแล้วเดี๋ยวเราเอาแครอทอย่างเดียวดีกว่า ตอนนี้นะทุกคนเราขอเล่นอย่างนี้ดีกว่าไปแบบนี้ดีกว่าเออจริงๆแล้วเรา warp ได้นี่หว่านี่มาแครอทแครอทแครอทอีกหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บปลูกไปมั่วๆก่อนนะทุกคนเผื่อมันจะมีโอกาสได้หัวใหญ่ๆหัวทองๆอีกเฮ้ยนี่ไงหัวใหญ่หลายหัวเลยนี่ไงทุกคนเอ้าทองอีกแล้วโอ้โห ดวงดี <laughs> เอ้ยอันนี้ใหญ่กว่าตะกี้หรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ยใช้ได้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชายคนนี้เนี่ยมันอะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่จริงนะทุกคนนะณจุดจุดนี้นะณเวลานี้นั้นโอ้โหบอกเลยว่ารวยอืมอ้าวนี่เขามาทำอะไรอ่ะเขามาแอบดูของเราอ่ะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเราไม่ว่าอะไรเขาเราไม่มีอะไรให้เขาขโมยอยู่แล้วเราเป็นแบบ new new player เราเล่นใหม่นะทุกคนนะเรากะโหลกกะลากระป่งกระหลงปงนะทุกคนเราไม่มีปัญญาไปทำอะไรกับเขาอยู่แล้วแหละเขาเออเกมนี้มันสามารถขโมยของขโมยผลไม้กันได้นะทุกคนนะแต่ว่าเราจะต้องจ่าย Robux ซึ่งมันเป็นการเป็นการเติมเงินซื้อนะทุกคนนะซึ่งจะขโมยของเขานะแต่ก็ไม่ดีนะทุกคนไม่แนะนำนะใครเล่นก็แนะนำให้เล่นเองดีกว่าอย่าไปขโมยของเขาเลยทุกคนไปเกรียนเขาเดี๋ยวเขาด่าเอานะทุกคนนะ นะตอนนี้แล้วเราก็เล่นแบบนี้กันดีกว่าโอ้ได้มาอีก สองพัน นั่นเป็น เก้าพัน แล้วโอ้ย หนึ่งหมื่น เหรียญไม่ใช่ปัญหาแล้วแหละนะจุดจุดนี้นั้นเราได้แน่นอนเป้าหมายของเราใน อี พี นี้นะทุกคน หนึ่งหมื่น เหรียญสบายๆแล้วแหละตอนนี้นะไอ้มะเขือเทศมึงยังไม่ได้เรื่องเลยนะนะยังไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะเนี่ย โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะแต่มันต้นแค่จึ่งเดียวอะ อืมเราก็เราเป็นหุ่นยนต์รักธรรมชาติไงทุกคนนะเออ wild robot ทุกคนเป็น wild robot เป็นหุ่นยนต์รักธรรมชาติปลูกผักเออเฮ้ยเดี๋ยวมึงโอ้โหเก็บไวเกินไม่มีให้เก็บอะทุกคนจริงๆแล้วอะโอ้ยเราก็มาเก็บไวเกินบางทีน่ะเราก็เลยไม่ไม่มีนะเดี๋ยวเก็บอีกสักสองรอบดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเรา อี พี นี้เอาเป้าหมายของเราให้สำเร็จนะทุกคนใน อี พี นี้เราเราค่อยว่ากันใหม่ อี พี หน้าระหว่างนี้ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกสักสองสามร้อยนี่สองสามร้อยขอสองสามร้อยนิดนึงนิดนึงถึงไหมถึงไหมถึงไหมเอ้ยถึงไหมถึงไหมไอ้นั่นมันก็ใกล้จะรีแล้วนะไอ้ตลาดนั่นน่ะเออนี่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 ซื้อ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 ไปปิ้วเรียบร้อยขาย เอ้ยไม่ถึงอ้อหนึ่งหมื่นเรียบร้อยทุกคนวู้ เรียบร้อยหนึ่งหมื่นได้โอ้อีกหนึ่งนาทีกว่าเลยนี่หว่าทุกคนเดี๋ยวเรารอให้มันรีดีกว่าทุกคนนะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะทุกคนเนาะใน อี พี นี้ขออนุญาตดูให้มันรี market อีกสักหนึ่งรอบเผื่อเราจะได้ซื้ออะไรได้นะทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาตดูตอนนี้นิดนึงเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีสตรอเบอรี่สีทองออกมาหนึ่งลูกค่ะทุกคนวิ่งวิ่งไอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนากันก่อนวันนี้เฮ้ยเก็บไปทีๆเราเก็บไอ้พวกนี้ไปด้วยเลยดีกว่านะทุกคนนะไอ้สตรอเบอรี่ทองเนี่ยมันแป๊บเดียวแหละมันลูกใหญ่มันเออมันลูกมันไม่ใหญ่มากมันจะโตไวอยู่ไอ้ฝั่งนี้เก็บได้ยังทำไมต้นนี้มันใหญ่ผิดปกตินะเออเดี๋ยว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 อ๋อมันเป็นการกดตรงป้ายตรงนี้แล้วทำทำให้อ่าผลไม้เราโตทีเดียวในการคลิกเดียวไม่เอานะทุกคนเราเล่นแบบฟรีๆเราก็ไม่เอาดีกว่าเราเล่นเรื่อยๆเราไม่รีบนะทุกคนแล้วทำซีรีส์ไปยาวๆนะน้องๆถ้าใครอยากดูน้องๆนะรบกวนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคนแล้วก็มีอะไรแนะนำก็แนะนำพี่ได้นะพี่เล่นได้แค่ไม่กี่วันเองก็เลยมาทำซีรีส์นะทุกคนอาจจะไม่ได้เก่งมากก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนแนะนำกันได้ทุกคนถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ไว้ได้นะทุกคนเดี๋ยวได้ทำต่ออยากให้ทำต่อไหมก็เดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อโอ้หนึ่งพันเลย นะเดี๋ยวเรามารีกันก่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะทุกคนเอ้ยสามสิบวิขออนุญาตรอเลยแล้วกันนะระหว่างรอเดี๋ยวเรามารีวิวป่าดงดิบของเจ้าคนนี้ดีกว่าอเล็กซ์ อ่าอเล็กอะไรเนี่ยแอปเปิล ไอ้ต้นอะไรเนี่ยต้นอ๋อต้นถั่วหูยต้นใหญ่ไปเลยอุ้ยองุ่นหูยองุ่นสีรุ้งพระเจ้า นี่อะไรอะ Star fruit อ๋อมะเฟือง นี่อะไรอะโกโก้ นี่ต้นอะไรวะเนี่ย โกโก้ เฮ้ยมะพร้าว ทุกคนมีมะพร้าวด้วยว่ะ เฮ้ยติดติดติดไอ้บ้าเอ้ย นี่ไงไผ่ลุง อู้ shop มาแล้ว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  ขอดูหน่อยเร็ว พี่จ๋าขอดูหน่อย ลุงเอาอะไรมาขายหน่อยลุงลุงลุงขอหน่อยขอหน่อย ไผ่มีไหม เฮ้ยทำไมเราดวงไม่ดีหรือเปล่าวะโอ้โห ไม่มีไผ่สักหน่อยลุง โอ้โห แล้วแครอทก็มาแค่เจ็ดหัวทุกคน บ้าบอจริงเลย เออ เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆแล้วเราเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปสักสองสามหัวได้ไหมเอาปุ๊บปุ๊บเอาไปสักสองอัน เอาไปเผื่อไว้ก่อน นี่ เฮ้ย จริง ๆ แล้วเราเอามาได้อีกนะ ปุ๊บปุ๊บเอาเดี๋ยวก่อนขอไปซื้ออีกสักหน่อยหนึ่งทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปซื้ออีกหน่อย เอาให้มันไอ้นี่ เอาให้มันพอดีพอดีหน่อย เออ เอาแค่นี้แหละ เอาเรียบร้อยเอ้ย อะไรอะอ๋อผึ้ง ผึ้งมันมาไอ้นี่ผึ้งผึ้งมันมาตอมผลไม้เรา นะ ผึ้งมาตอมผลไม้ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากัน กระเป๋ากระเป๋าไอ้เมล็ดพันธุ์นี้มันไม่ออกมาว่ะทุกคน อะไรวะเนี่ย แครอทแครอทอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว เนาะทุกคน เอาวันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่า นี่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 เรียบร้อย เออ อ๋อ ผึ้งมันมาต่อยมันทำให้เป็นติดสถานะน้ำผึ้ง อ่า เฮ้ยใช้ได้นะทุกคน เฮ้ย ต่อยลูกยักษ์หน่อยดิ ต่อยลูกยักษ์นะโอ้โห ต่อยลูกเล็ก โอ้โห โอ้ เสียดายว่ะทุกคน ไป โอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคน หากทุกคนชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ แล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือเราจะมาปลูกผักอะไรดี แล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ